สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราพามาดูเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ ปี 2012 นะครับ คันนี้เป็นตัวสูงนะครับทำเตี้ยนะครับทำยีราฟแคระ จัดทรงมาอย่างหล่อเลยครับ ใส่แม็ก RPF1 นะครับ 255 55 ขอบ 18 นะครับ ตัวรถสวยมาก ขาวๆเนียนๆเลยนะครับ เป็นตัวสูงแท้นะครับ จัดทรงมาเรียบร้อย เครื่อง 2,500 รอบๆคันสวยงามมากเลยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนภาษี 69 นะครับผม ภายในสวยสะอาด ภายในสวยมาก สะอาดสะอ้านนะครับ รถเครื่องดี แอร์เย็น รถอยู่หนองหานอุดรนะครับ สนใจสอบถามได้ 093 537 6899 นะครับ ราคา 159,000 นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน สนใจสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ